สวัสดีครับ ผมเพทายครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองครับ ทดลองอะไร ไปดูในคลิปเอาครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีน้ำดำครับ มันยังไม่มียี่ห้อนะครับ มันภาษาอีสานเรียกว่าอะไรครับ น้ำดำ
น้ำดำ
น้ำดำ <laughs> ต่อไปนะครับ เป็นเศษถุงพลาสติกครับ เอาไว้ปิดฝา เพื่อกันปูนมันโดนนะครับ กินไม่ได้ไม่งั้น ต่อไปน้ำเปล่าครับนี่เป็นปูน อันนี้เป็นทรายครับ ทรายละเอียดน้ำร่อนนั่งร่อนกันตะกี้เลยร่อนกันเพลินเลยครับ ต่อไป นี่เป็นหินครับ หินก้อนเล็ก เพื่อทำโบกปูนนะครับ โบกปูน ไปที่ขวดโค้กเนี่ยครับ ให้มันเป็นทรงเนี่ยครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการวิธีผสมปูนนะฮะ นี่ปูนครับ ใส่ลงไปครับ ต่อไปใส่ทรายครับ ผมใส่ไปแล้วนิดหน่อยครับ ต่อไปใส่หินครับ จากนั้นนะครับ เติมน้ำลงไปครับ ผสมให้เข้ากันนะฮะ คนไปจนกว่ามันจะเข้ากันนะครับ คนได้ปะได้ปะ
ได้
มาช่วยคนได้ปะน่า เสื้อเปื้อนนะคนไปครับจนกว่าจะเหนียวนะครับ จนกว่ามันจะแห้ง ต่อไปใช้ถุงครอบที่หัวนะฮะ ไม่ใช่หัวนี้ฮะ หัวนี้ หัวนี้นะครับ หัวยี่ห้อน้ำสีดำ
หัวขวด
หัวขวด
เอายางรัดหัวขวด ให้เป็นดอกเห็ด
อ๋อแน่นแล้วครับนี่ครับ
ใช่ไหมยางรัดหัวขวดให้เป็นดอกเห็ด
เอาให้มันแน่นๆหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะหลุด แล้วก็
ใส่ถุงยางเหรอ
ตักปูนที่เรากวนไว้นะฮะ
ครับ
ใส่ก้นนะฮะ ใส่ก้นขวดปุ๊บ
นี่ปูนจริงหรือเปล่าเนี่ย
ปูนจริงฮะ ลองกินได้
แล้วคุณจะกรอกใส่ก้นขวดทำไม
นี่ครับ แล้วเราก็เอาขวดโค้กใส่มาเลยครับ
ขวดน้ำสีดำ
เออน้ำดำน้ำดำ ครับใส่ให้เต็มเลยครับ อาจจะเลอะๆหน่อยครับขั้นตอนนี้
นี่เป็นขั้นตอนการผนึกใช่ไหม
ใช่ครับผนึกไว้
ผนึกไว้ทำอะไร
มีชื่อว่า น้ำดำในปูน
แล้วก็เอาหมักไว้กินเหรอ
ครับ
เราหมักโค้กไว้กิน
เราลองรอมันแห้งนะครับแล้วเรา
มันลอยขึ้นมาแล้วอ่ะ
ก็กดลงไป
ทำไมไม่ใช่ไม้กดอ่ะ
อ๋อ สายมือครับสายมือ
ไม้ก็อยู่นั่นน่ะเอาไม้กด แปลกจัง
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเราช่วยกดนะฮะ กดไว้นะฮะ มันลอย ครับ มันเต็มแล้ว รอให้มันแห้งครับเดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่เราทิ้งให้ปูนแห้งนะครับ เป็นเวลา1 วัน แต่จ้าๆเลย เราจะมา แกะออกกันครับ โดยการใช้คัตเตอร์กรีดไปที่ขวดน้ำครับ มันจะเป็นรูปทรงยังไง แล้วเราก็ บางคนถามว่าเราทำไปเพื่ออะไรเราจะ เขย่าดูครับว่า ในจำนวนที่เราเขย่าเนี่ยจะเขย่าสัก 5,000 ครั้งไป ขวดมันจะเป็นยังไง มันจะระเบิดออกมาไหม หรือว่า มันจะเป็นยังไงแล้วถ้าเรากินไปเนี่ยมันจะซ่าเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเราลองดู ต่อไปครับ แข็งโป๊กแข็งโป๊ก
อืม
เขย่า เราจะเขย่าแบบในปูนเนี่ยนะครับ สัก 5,000 ครั้งเราก็ทุบออกมา ทุบมาดูกันว่า น้ำข้างในมันจะเป็นเช่นไรครับ อันนี้ผมทับไว้ กันขวดมันลอย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเขย่ากันเลย ฟังเสียงเลยพี่ ฟังเสียงฟังเสียง
นับยัง
ยัง 3 4 9 4 10แป๊บนึงครับ เหนื่อย 4 9 5 6 9 7 9 8 9 9 100 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 200 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 300ผมว่า 5,000 ครั้งแม่งเยอะไป ผมไม่ได้1,000 เดียว พอละ ผมว่าแม่งเหนื่อย โคตรเหนื่อยครับ แล้วแม่งมันหนักด้วย เดี๋ยวเรามาลองทุบกันดูดีกว่า ไอ้ระเบิดอะมันไม่ระเบิดหรอก แต่ว่า มันยังซ่าอยู่หรือเปล่า ผมสงสัยจริงๆ เดี๋ยวลองมาดูตอนทุบกันดีกว่าครับ แล้วก็กินแม่งเลย เดี๋ยวให้พี่เขากินแม่งให้หมดขวดเลย โอเคครับ ไปดูกัน ใช้ค้อนธรรมดาไม่สะใจครับ ผมหาได้ดีแค่นี้ เรามาลองทุบกันดูครับ เคาะหัวก่อน เอาหัวก่อน ออกง่ายๆ ดูครับ ทำทั้งวันทุบแป๊บเดียว <laughs> ตายแล้วครับ โอ้ย มันจะรั่วด้วย นี่ครับ โค้ก เรามาเปิด
น้ำดำ
น้ำดำครับ เรามาเปิดซิมเบิงนะครับ ลองชิมดูครับ โอ้ยไม่ทราบนะพี่ เททิ้งออก
รสชาติ
หวานครับ ไม่ซ่าละ
ไม่ซ่า
ไม่ซ่า ไม่กินดีกว่า <laughs> ผมว่า มันกินไม่ได้ เหมือนขวดมันรั่วไงก็ไม่รู้ หลังจากที่เราได้ชิมเข้าไปแล้วนะครับ มัน มีความรู้สึกซ่าบางๆครับ มันซ่านิดหน่อยครับ มันไม่ได้ซ่ามาก ผมว่าขวดมัน <laughs> เหมือนจะรั่วด้วย ตอนผมทุบไป มันฟีออก <laughs> แล้วก็ สรุปว่าการทดลองนี้คือ มันไม่ซ่าครับ ซ่านิดหน่อย คือ ทำไปเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่ามาดราม่านะครับ อย่ามาว่ากันเด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ กดติดตามด้วย กด Subscribe แหละ
ช่อง ช่อง
ช่อง Thai Wi-Fi ช่อง Wi-Fi แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ